รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครหนอช่วยนำทาง เติมฝันกลายเป็นจริง ความฝันเธอไม่มีขา งั้นตามมาเดี๋ยวฉันพาเธอไป เพราะฉันนั้นคือผู้นำทางที่ดี มีเรื่องราวดีๆ รอให้อิ่มเอมใจ แล้วฉันจะพาเธอไป แล้วฉันจะนำทางเธอไปเอง Good Guide
วันนี้ขอพาทุกคนมารู้จักกับร้านหมูกระทะยกเตา แบบที่เราคิดว่าหลายๆ คนคงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ที่ย่านชุมชนนครหลวง แถวจันทร์เกษม พบกับชายอารมณ์ดี เจ้าของร้านหมูกระทะ ที่มีคอนเซปต์ดึงดูดลูกค้าด้วยกิมมิคที่แปลกใหม่ แถมยังมีกิจกรรมน่ารักน่ารักให้ลูกค้าเป็นประจำ พอได้ฟังที่มาที่ไปของเจ้าของร้าน ต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นอีกหนึ่งคนที่สู้ชีวิตมากๆเลยค่ะ ไปรู้จักกับร้านหมูกระทะชัยยากับพี่โน่ใน Good Guide พร้อมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคน
ใบตองค่ะ
ใบเตยค่ะ ในรายการ Good Guide
ในรายการ Good Guide ที่จะมาแนะนำอาชีพในฝันที่ฉันอยากทำ วันนี้วันที่เท่าไหร่อะเตย
ทำไมอ่ะ
เอ้า ก็วันนี้จะพามาร้านเด็ดที่มีเทคนิคพิเศษเฉพาะตัวไง
คือยังไงอ่ะ
เอ้า ก็ร้านหมูกระทะไง แต่ถ้าเรามาวันลงท้ายด้วยเลข9อ่ะ จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะ
พิเศษยังไง พูดให้ตื่นเต้นอีกแล้วนะตอง
อยากรู้ตามไปดูเลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะพี่โน่
ทุกคนคะและนี่ก็คือพี่โน่เจ้าของร้านชัยยาหมูกระทะนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้พี่โน่กำลังจัดร้านเตรียมเปิดใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมครับกำลังเตรียมของครับผมครับ
อ๋อ ปกติแล้วพี่เป็นคนเตรียมของเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับกับพนักงานที่ร้านเตรียมของช่วยกันเลยครับผม
ทุกคนคะที่ได้บรรยากาศแบบดีมากในช่วงเย็นๆก็จะแบบมีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องหมูกระทะเอาจริงๆเราก็รู้สึกว่ากินตอนไหนก็ได้ขอแค่ได้กลิ่นเนื้อย่างจากเตาถ่านหอมๆเครื่องปิ้งย่างเตาทองเลยค่ะ พี่โน่คะช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านชัยยาหมูกระทะมีที่มายังไง
อ๋อก็คือแต่ก่อนอายุ14ปี
อ่ะ
ใช่พี่อ่ะก็คือมีญาติทางแม่เขาขายเปิดร้านหมูกระทะอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าเออไปช่วยเขาทำทุกเสาร์อาทิตย์เวลาเลิกเรียนหรือว่า หยุดปิดเทอมอย่างเงี้ยไปหารายได้พิเศษ
อ๋อ
ใช่ครับผมครับ
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้ที่พี่สนใจใน การเปิดร้านหมูกระทะใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
ที่ร้านเป็นหมูกระทะแบบไหนคะก็คือแบบ
ยกชุด
บุฟเฟ่ต์หรืออะไร
ทางร้านขายเป็นชุดครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วทำไมต้องจัดเป็นชุดล่ะคะแบบไม่บุฟเฟ่ต์เหรอคะ
เป็นชุดอาหารจะสดกว่าอร่อยกว่า
อ๋อ
มันคือสดของทางร้านอ่ะคือสด วันต่อวันนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อวันต่อวัน
ใช่ครับผม
แล้วแต่ละชุดเนี่ยราคาแตกต่างกันแค่ไหนคะ
ทางร้านจะมีอยู่4ระดับ4ราคา ก็คือ199เล็กสุด299ชุดกลาง399ชุดใหญ่ ถ้าเป็น499จะเป็นชุดจัมโบ้ครับ
ชุดจัมโบ้
ใช่ครับ
แล้วปกติลูกค้าสั่งชุดไหนกันล่ะคะ
ส่วนมาก จะเป็นมาแบบถ้ามาคนเดียวหรือมาสองคนอย่างเงี้ยจะเป็นชุดกลาง
อืม
ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่สักหน่อยก็สี่ห้าคนอย่างเงี้ยก็จะเป็นจัมโบ้ครับผมใช่
ค่ะ แล้วทำไมพี่โน่ถึงเลือกทำเลตรงนี้เป็นเปิดร้านด้วยล่ะคะ
อ๋อทำเลตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนึ่ง หลังมอจันทร์เกษมมันเป็น
อ๋อ
ก็คือเปิดมาเป็นมหาลัยด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ครับหลังมหาลัยด้วย
อืม
สอง ย่านแบบ คนทำไปทำงานอยู่ด้วยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ค่ะก็เลยเหมาะใช่ไหมคะทำเลตรงนี้ก็เลยตอบโจทย์ลูกค้า
ใช่ครับผมครับ
ก็คือผลตอบรับดีไหมคะเนี่ย
ดีมาก <laughs> ใช่ครับผมดีมาก
ดีมากเลยเหรอ
ตัดสินใจนานไหมคะกว่าเราจะมั่นใจว่าเราเปิดร้านแล้วจะแบบออกมาได้ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะมาดูทำเลก่อนมาดูว่าเออตอน ถ้าเราขายหมูกระทะหมูกระทะมันก็ต้องเป็นช่วงแบบ3-4 โมงถึงเที่ยงคืนประมาณเนี้ยแล้วก็มาดู
อ่า
บ่อยมาดูบ่อยๆว่ามันคนเยอะไหมนะประมาณเนี้ย
แล้วอย่าง อ๋อค่ะ
ใช่
แล้วอย่างร้านพี่โน่ล่ะคะเริ่มเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ทางร้านนะครับเปิด11โมงถึงเที่ยงคืนครับผมเปิดบริการทุกวันครับผมครับ
อ๋อ
ส่งฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทางร้านมีบริการส่งฟรีภายในไม่เกินระยะทางไม่เกิน2 กิโลเมตรครับผมครับ
แล้วถ้าไกลกว่านี้ล่ะคะคิดค่าส่งหรือเราไม่ไปอ๋อคิดค่าส่ง
คิดค่าส่งเพิ่มครับผม <laughs> ใช่
ระยะทางราคาเท่าไหร่บ้างคะ
แล้วแต่แบบถ้าลูกค้าสั่งเยอะก็ไม่เกินร้อย
อ๋อ
ประมาณ100ประมาณเนี้ยครับผม
ค่ะแล้วปกติก็คือหมูกระทะเตาถ่านนี้เราส่งที่ย่างให้เขาด้วยไหมคะ
ใช่ครับคือส่งครบเซตเลยก็คือมีเตามีถ่านมีกระทะให้ยืมครับผม
แล้วจำกัดเวลาใช้ไหมคะ
จำกัดเวลาใช่ไหมก็คืออ่ะสมมติว่าเราส่งวันนี้ช่วงเย็นพรุ่งนี้เช้าค่อยไปเก็บนะครับผม
อ๋อ
ใช่
แล้วพี่โน่เคยทำอาชีพหรือธุรกิจอย่างอื่นมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยทำเลยครับ
ก็คืออันนี้เป็นอันแรกใช่ไหม
เหมือน ใช่ครับผมครับ
เราในช่วงแรกๆนี่เคยเจอปัญหาอะไรหนักๆไหมคะที่ทำให้เรารู้สึกท้อที่เหนื่อย
อ๋อ
ปัญหาใช่ไหมมาแรกๆก็เหมือนจะมันเปิดร้านใหม่เนาะ
ล้า
ค่ะ
เปิดร้านใหม่แล้วทีนี้แบบ คนยังไม่รู้จักเยอะ
ค่ะ
อ๋อ
บางทีก็คนมา ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดหรอไม่มี อันนี้เพิ่มหรออะไรประมาณเนี้ย
อ๋อแล้วทำไมอย่างร้านพี่โน่ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดล่ะคะ
ของทางร้านจะเป็นมีสูตรน้ำจิ้มตัวเดียวตัวเฉพาะของทางร้านเลยครับผม
ทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำเองทุกวันครับผมครับ
คิดสูตรเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เราใช้เวลาคิดสูตรนานไหมคะกว่าแบบจะออกมาตามที่เราต้องการ
มันเป็นสูตร
เฉพาะ
เฉพาะของทางร้านเนี่ย
อ๋อก็คือจากรุ่นญาติสู่รุ่นพี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วปกติลูกค้ามาเยอะไหมคะเนี่ย
ลูกค้าจะเยอะประมาณช่วง6 โมงเย็น
อ๋อ6 โมงเย็น
ถึง4-5 ทุ่มประมาณเนี้ยครับ
แล้วส่วนมากลูกค้าที่มาจะเป็นวัยไหนกลุ่มไหนที่มากินบ่อยที่สุด
ถ้าเป็นย่านนี้ก็จะเป็น นักศึกษาแล้วก็เป็นแบบ วัยทำงานครับผม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนเยอะ
อ๋อ ก็คือที่ร้านสามารถนั่งกินได้แล้วก็สั่งกลับบ้านได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
แล้วที่นี่ก็คือจัดเป็นชุดชุดชุดไว้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้จัดเป็นชุดไว้แต่ว่าลูกค้าสั่งออเดอร์แล้วค่อยไปจัดให้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือโทรมาสั่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วลูกค้าสามารถติดต่อเราผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะเนี่ย
เพจร้านร้านชัยยาหมูกระทะรัชดาภิเษก36ครับผม
ค่ะในส่วนของ TikTok ล่ะคะมีไหมคะ
TikTok ยังไม่ได้ทำเลยครับผม
แล้วอนาคตมีแผนที่จะทำ TikTok ไหมคะ
น่าจะทำครับผม
โปรโมทร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
แล้วนี่คือลูกค้าก็คือตามเรามาจากเพจใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นเพจร้านแล้วก็จะเป็นแบบ
อ๋อเพจร้าน
ปากต่อปากอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
แล้วใครเป็นคนดูแลเพจเหรอคะ
ผมเอง
มาดูแลด้วยตัวเอง
ใช่ไหม
ใช่ครับผมครับ
อ่าส่วนมากอะค่ะลูกค้าเป็นลูกค้าวัยไหนกลุ่มไหนเหรอคะ
ลูกค้าก็คือเป็นลูกค้าของ วัยทำงาน นักศึกษาเพราะว่าโซนนี้หลังมอจันทร์เกษตรจะเป็นนักศึกษาแล้วก็วัยทำงานอยู่เยอะครับผม
ค่ะ
ใช่
ลูกค้าที่มาไกลที่สุดนี่คือมาจากที่ไหนเหรอคะ
โอ้ไกลสุดเหรอจรัญก็มี
อ่า
<laughs> มาจากจรัญก็มีมาจากพระรามเก้าก็มี แถวอนุสาวรีย์ชัยก็มีครับ
ใจมาก เขาตามเรามาจากช่องทางไหนคะเนี่ย
ใช่ มาตามมาจากไหนก็ตามเพจร้านหนึ่งเพจร้านแล้วก็สอง จะเป็นลูกค้าเก่าแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นย้ายที่ทำงานแต่ก็กลับมาเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือกินเสร็จแล้วก็บอกต่อเรื่อยๆว่าร้านนี้อร่อยร้านนี้ดังคนก็เริ่มมาเยอะ
น่าจะ <laughs> ใช่ครับ
แล้วพี่ชอบไหมคะกับธุรกิจที่ทำตอนนี้
ชอบมากมันเป็นธุรกิจแบบว่า ทำด้วยตัวเอง
อืม
แล้วก็หาเงินแบบมันเป็นอาชีพสุจริตอ่ะ
อ่าค่ะ
ใช่ครับผม
พี่มั่นใจได้ยังไงคะว่าเปิดร้านมาลูกค้าจะเยอะ
เปิดร้านมาลูกค้าจะเยอะมันเราก็มั่นใจในฝีมือของเรา
อืม
ในวัตถุดิบของเราทุกอย่าง ครับผม
ถือว่าพี่โชคดีมากเลยนะคะเนี่ยที่เรียนจบมาแล้วก็หาทางของตัวเองเจอเลยไม่ต้องลองผิดลองถูกอะไรเยอะ
<laughs> ครับผม
อ๋อ พี่โน่คะในส่วนของงบประมาณการทำร้านเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะมีทุนเท่าไหร่
เปิดใหม่ๆก็คือไม่มีของอะไรเลย
อ๋อค่ะ
ประมาณ500,000
500,000
500,000
ใช่ครับผมครับประมาณ500,000 บาท
ก็คือได้
ได้ทุกอย่างโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์การใช้เครื่องครัวทุกอย่างแล้วก็ ค่าเช่าเนาะ
อ๋อ
มันมีค่าเช่าบ้างแล้วก็ค่ามัดจำอะไรประมาณนี้
ค่ะ
อ๋อค่ะก็คือเขารวมหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผมไม่เกินนี้
ไม่เกิน500,000
ใช่ครับผมครับ
ที่ร้านเนี่ยมีโปรโมชั่นไหมคะ
ที่ร้านจะจัดโปรโมชั่น2-3อย่างอันดับแรกทุกวันที่9 19 29ของทุกเดือน
อ๋อเก้าค่ะ ค่ะ
สั่งเลย2ชุดจะฟรีหมูให้ถ้วยหนึ่ง ทั้งส่งที่บ้านด้วยแล้วก็ทานที่ร้านด้วยโปรโมชั่นที่2เป็นฟรีน้ำอัดลมทุกวันอาทิตย์1ขวดใหญ่ทุกโต๊ะ
ค่ะ
ครับผม
พี่โน่เป็นคนคิดเองเลยใช่ไหมคะเนี่ยไอเดียนี้
ใช่ครับผมครับ
แล้วทำไมต้องลงท้ายด้วยวันเลขที่9ด้วยเหรอคะทำไมถึงมีโปรโมชั่น
ทางร้านถือเป็นเลขมงคล
อ่
อ๋อ
<laughs> ใช่
า
อีกโปรโมชั่นหนึ่งโปรโมชั่นที่3นะก็คือถ้าเป็นโปรวันเกิดจะลดให้ 10% เฉพาะอาหารแต่เครื่องดื่มคือปกติ
ค่ะ
ต้องเอาบัตรประชาชนมายืนยันอ๋อ
ใช่ครับผมครับบัตรประชาชนมายื่นได้เลยทางร้านจัดให้ครับผม
พี่โน่เลือกวัตถุดิบเองเลยใช่ไหมคะไปหาซื้อด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผมครับ
ก็คือซื้อจากที่ไหนเหรอคะ
ตลาดสด
ตลาด
แล้วก็ซื้อบางอย่างที่แมคโครด้วยครับผม
ก็คือ
เพราะของพวกนี้มันจะสดใหม่ทุกวัน
เอา ทำวันต่อวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมทางร้านทำวันต่อวันครับ
ค่ะเราไม่คิดที่จะมีวันหยุดเลยเหรอคะ
ถ้ากลับต่างจังหวัดก็จะได้หยุด
แล้วเหนื่อยไหมคะ
<laughs> เหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยู่แต่ก็พอ ถึงเวลาเลิกร้านเนี้ยถึงเห็นยอดหรือเห็นอะไรก็หายเหนื่อย ใช่ครับ
อย่างเช่นเนื้อหมูเนี่ยพี่ชยาเลือกแบบส่วนไหนมา ใช้ในการเปิดร้านในการแบบจัดเตรียมให้ลูกค้า
หมูใช่ไหม ส่วนมากคือทางร้านจะใช้เป็นหมูเนื้อสันอย่างดี ครับผมของตลาดสดของใหม่ทุกวันเลยแล้วก็สามชั้นสไลด์เป็น
อืมค่ะ
signature ของร้านเลยลูกค้าชอบมากหมูสามชั้นสไลด์อ่ะ
ก็คือถ้าเป็นหนึ่งชุดนี่คือมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
ในองค์ประกอบของชุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะมีหมูสัน มีสามชั้นสไลด์มีตับหมู
ค่ะ
มีปลาหมึกสด มีกุ้ง
อืม
มีปูอัดในชุดก็จะมีชุดผัก
ค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้ม ครับผม
แล้วในส่วนของน้ำจิ้มก็คือเป็นสูตรเฉพาะ
ใช่ครับเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
อ๋อ
ครับผมทำเองทุกวันครับผม
ค่ะก็คือลูกค้ามาแล้วก็ติดใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในช่วงแรกๆพี่กังวลไหมคะว่าเปิดร้านมาจะไม่มีลูกค้าเลย
ก็กังวลอยู่เพราะว่าเรามาเปิดร้านใหม่คนยังไม่รู้จักเยอะ
ค่ะ
มันแบบว่ายังไม่รู้จักเยอะแล้วก็ลูกค้าก็มาชิมบ้าง มาอะไรบ้าง
อ๋อ
พอชิมบ้างถ้าติดใจเขาก็กลับมาเหมือนเดิมก็จะเป็นแบบเป็นปากต่อปากกันมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วโปรโมชั่นล่ะคะอย่างที่พี่พูดไป แล้วในแต่ละเดือนอย่างนี้ค่ะมีโปรโมชั่นลดราคาเรื่อยๆหรือเปล่าคะหรือว่ามีแค่เทศกาล
ไม่โปรที่เราทางร้านจัดจะเป็นแบบ เป็นเดือนต่อเดือนเลยครับ
อ๋อเป็นเดือนต่อเดือน
เป็นทุกเดือนเลย
แล้วเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ทางร้านเปิดมาได้7 ปีแล้วครับ
7 ปี
ใช่ครับผม
ทำที่นี่ใช่ไหมคะ7
ทำที่นี่7 ปีเลยครับ
เคยลองทำทำเลที่ตรงอื่นไหมคะ
ทำเลที่ตรงอื่นเคยขายที่จังหวัดอุดร
อ๋อจังหวัด
ก็เคยขายเหมือนกันแต่ก็มันไม่ค่อย รุ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ ก็เลยย้ายมาลองหาที่หาทำเลแถวนี้ดู ก็เลยได้ที่แถวนี้เลย
ในช่วงแรกๆที่เปิดขายเนี่ยพี่เคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหาไหมปัญหาแรกๆก็คือ กลัวคนไม่เยอะ
อ๋อ
กลัวขาดทุนอะไรประมาณเนี้ยครับผม
แล้วมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ
แล้วขาดทุนไหมคะ
แก้ปัญหาใช่ไหม ก็โฆษณาหาสื่อโฆษณา แจกใบปลิว ทำเพจร้านให้ลูกค้าเช็คอินแล้วก็ชักชวนมาร้านเยอะ
ใบปลิวนี่พี่แจกเองใช่ไหมคะ
ๆก็มีน้องอาสา น้องมหาลัยอาสาไปแจกให้แถวหลังมออะไรประมาณเนี้ย
ก็คือ เขามากินแล้วติดใจใช่ไหมคะก็เลยแจกแนะนำคนอื่นให้มาร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋อแล้วเรื่องโปรโมชั่นนะคะถ้าแบบมากินอย่างถ้าเป็นคนที่แบบแนะนำคนอื่นมาอย่างเงี้ยค่ะมีโปรโมชั่นลดไหมคะ
ถ้าเป็นโปรโมชั่นแนะนำช่วงแรกที่เขาจะให้อยู่
อ๋อ
อ๋อ
ให้แบบลดให้10%อย่างเงี้ยครับผม
ก็คือให้โปรโมชั่นเยอะมากให้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะทุกคนพี่โน่คะในส่วนของลูกค้าที่สั่งกลับไปส่วนมากจะเป็นวัยไหนกลุ่มไหนเหรอคะ
ครับ ส่วนมากจะเป็นวัยทำงานแล้วก็นักศึกษาเพราะว่าที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านใช่ไหมถ้าสั่งไม่สะดวกมาทานก็สั่งมาทานที่ห้อง ไปต้มเอาประมาณเนี้ยใช่ครับ
อ๋อ สั่งโดยตรงกับพี่หรือว่าพี่มีทางแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยคะ
มีทางร้านก็คือมีสั่งกับทางร้านสั่งหน้าร้านได้เลยหรือว่าจะโทรสั่งของที่ร้านคือเบอร์โทรศัพท์ 0991167329 หรือว่าจะสั่งทางเพจร้านก็ได้ทางเพจร้านก็ได้ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทางร้านจะมีแบบ สั่ง Delivery แบบฟอร์ม สั่งทางนั้นก็ได้ของทางร้านก็ลงแอปพลิเคชันเหมือนกัน
อ๋อทุกแพลตฟอร์มเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผมครับ
อ๋อ แล้ววันนี้ก็คือเป็นวันที่ 9 ใช่ไหมคะ ก็คือ
ใช่ครับ
มีโปรด้วยแถมวันนี้เป็นวันอาทิตย์อีกนะคะทุกคนก็คือได้2โปรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับถ้าเป็นโปรของวันทางร้านจะมีโปรอยู่แล้วก็คือของทุกเดือน
อ๋อ
ค่ะ
9 19 29ของทุกเดือน จะเป็นโปรโมชั่นคือซื้อ2ชุดจะฟรีหมูให้ถ้วยหนึ่ง
ค่ะ
วันอาทิตย์จะฟรีน้ำอัดลม1ขวดใหญ่
มีน้ำอัดลม
ใช่ครับนั่งทานที่ร้านได้เลย
ก็คือได้ 2โปรไปเลยนะคะทุกคนถ้ามาวันอาทิตย์หรือเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาตรงกับวันที่ลงท้ายด้วย9
ครับผม
19 29ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋องั้นแสดงว่าพวกเราก็ได้โปรทั้งหมดเลย
ใช่วันนี้คือน้องมาพอดีตรงวันมันโปรชนกันพอดีสองอันเดี๋ยวพี่แถมให้ทั้งสองเลย
โอเคค่ะงั้น
ค่ะ
ครับผม
พวกเราขอสั่งชุดโปรเลยนะคะ
โอเคได้ครับผมครับ
การสร้างเอกลักษณ์หรือจุดเด่นให้กับธุรกิจของตัวเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง เพื่อเพิ่มยอดขาย และสร้างฐานลูกค้าได้มากขึ้น ถ้าเรารู้ว่าลูกค้าชอบอะไร ต้องการอะไร แล้วปรับวิธีเพื่อดึงดูดลูกค้าอย่างที่พี่โน่ทำอยู่ตอนนี้ยังไงล่ะคะ
ทุกคนคะและนี่ก็มาถึงแล้วนะคะกับชุดโปร2แถม1ใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้โชคดีหน่อยที่มาตรงกับวันอาทิตย์แล้วก็ตรงกับวันที่9ด้วยค่ะก็เลยได้ชุดโปรที่มันจุกๆคุ้มๆแบบนี้ค่ะ ชุดนี้ชุดละเท่าไหร่คะพี่ชัย
เซตดีเป็นจะเป็นเซต199นะครับผม
อ๋อ
จะได้ฟรีหมูเพิ่มถ้วยหนึ่ง
นี่แหละค่ะทุกคน
ครับผม ใช่ครับผมเซต
แล้วถ้ามาอย่างนี้อะค่ะสั่งชุดอื่นๆที่ไม่ใช่199ก็คือเป็นชุดโปรแถมเป็นชุดไหนคะ
ที่ร้านถ้าสั่งชุดไหนจะแถมให้ชุดนั้นเลยเหมือนเราสั่งชุดเล็ก199ก็จะเป็นฟรี199ให้
ค่ะ
299จะเป็นฟรี299ให้
ค่ะ
ถ้าเป็น399ก็ฟรี399
ค่ะ
ก็คือจัดโปร
ใช่ครับผมก็คือโปร คุ้มให้เลย
แล้ว แล้วถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยที่มาไม่ชอบกินผักนี่สามารถเพิ่มหมูแทนได้ไหมคะ
ทางร้านก็จะเป็นเหมือนสละสิทธิ์ให้เลย
อ๋อ
<laughs> ก็คือ
ไม่เพิ่มใช่ไหมคะ
ไม่เพิ่มให้ครับผม
ก็คือถ้าไม่เอาก็คือสละสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
อ๋อไม่เพิ่มหมูนะคะทุกคนสำหรับใครที่กินไม่อิ่มอย่างนี้ก็สั่งหมูเพิ่มได้ใช่ไหมคะเป็นชุดละเท่าไหร่คะ
ได้ครับที่ร้านครับผม จะเป็นเซตของจานละ50
อ๋อจานละ 50
โอ้เริ่มต้นที่ 50ใช่ไหมคะ
50ครับผมก็จะเป็นถ้วยละ100
ถ้วยละ 100
โอ้
ถ้าเป็นเซตผักก็จะเพิ่มให้ชุดละ40
อืม
ชุดละ 40ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้น่ากินมากเลยค่ะทุกคน
ครับผม ทานกัน
งั้นชิมเลยไหมคะ
ชิมเลยครับ
ได้ค่ะ
มีหมูสามชั้นด้วยนะคะทุกคน
ถ้าทานน้ำจิ้มไม่พออย่างเงี้ย
อืม
ทางร้านก็จะฟรีให้ด้วยครับผม เติมได้ตลอดแล้วก็เติมถ่านอย่างเงี้ย ถ้าถ่านหมดหรืออะไรเงี้ยทางร้านก็จะเติมให้อีก
อืม น้ำจิ้มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำจิ้มด้วยแล้วก็
รสชาติดีมากเลยค่ะ
ถ้าเปลี่ยนกระทะอย่างเงี้ยถ้ามันไหม้แบบลูกค้าแบบว่าเออกลัวมันไหม้เกินอย่างเงี้ยจะทานไม่อร่อยทางร้านก็จะเปลี่ยนให้ฟรี
ฟรีใช่ไหม
ฟรีใช่ไหม่
ใช ครับ
กิน ถ้ายังไม่อิ่มก็คือเปลี่ยนได้เรื่อยๆใช่ไหมคะถ้าเตามันไหม้
ใช่ได้ครับทางร้านเปลี่ยนให้ได้ไม่ได้คิดตังค์ครับ
ไม่คิดใช่ไหมคะ อ๋อ รสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะน้ำจิ้มออกเผ็ดเผ็ด
เอกลักษณ์น้ำจิ้มเป็นเอกลักษณ์เป็นสูตรเฉพาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับน้ำจิ้มเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลย
รสชาติจะออกเผ็ดเผ็ดออกเปรี้ยวออกหวานแต่ไม่หวานจนเกินไปมันรสชาติกลมกล่อมอะค่ะถ้าใครชอบรสชาตินี้ก็มาได้นะคะถือว่าดีมากเลยค่ะ อ่า
อะไรคือจุดเด่นที่ร้านเราเหรอคะ
จุดเด่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่ง น้ำจิ้มเลยอันดับแรก
อืมน้ำจิ้ม
เป็นสูตรเฉพาะของร้านก็คือน้ำจิ้ม
ทำเอง
ใช่สอง เนี่ยสามชั้นสไลด์
อ๋อสามชั้น
เจียมเจียมเลยใช่ไหมคะ
ใช่สามชั้นสไลด์เกรียมๆจิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้านอร่อยมาก
แล้วส่วนมากอะค่ะลูกค้าที่มาเขาชอบสั่งชุดไหนบ้างคะที่มากินที่ร้าน
ชุดไหนบ้างก็คือถ้าเป็นวันโปรนะวันโปรส่วนมากลูกค้าจะสั่งชุด199จะได้ฟรีหมูเพิ่มถ้วยหนึ่ง มาสามคนสี่คนก็อิ่มแล้วเนี่ย
สามคนสี่คนก็อิ่มถือว่า
ใช่ครับ
คุ้มใช่ไหมคะถ้า
คุ้มมาก
หนูว่าน่าจะสั่งชุด199แล้วก็สั่งหมูเพิ่มอะไรแบบนี้ก็น่าจะอิ่มใช่ไหมคะ
ก็อิ่มเหมือนกันนะคะ
ครับผมแล้วแต่ลูกค้าบางทีลูกค้าเขาก็ทานเยอะบางทีก็ทานไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ แต่ส่วนมากก็คือสั่งประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ครับ
แล้วลูกค้าที่สั่งกลับบ้านล่ะคะส่วนมากจะสั่งเป็นแบบชุดไหนเยอะที่สุดค่ะ
ครับ จะเป็นเซต399แล้วก็499
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือผลตอบรับดีใช่ไหมคะ
ดีมากเลยครับ
ที่เดินทางมาวันนี้ไม่เพียงแต่ได้พูดคุยกับพี่โน่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรามองผ่านแววตาที่มุ่งมั่นและความตั้งใจของพี่โน่ทำให้เราสัมผัสได้ถึงความพยายามของพี่โน่ที่ทุ่มเทให้กับธุรกิจของตัวเองเป็นอย่างมาก การที่เรามองหาตัวเองว่าชอบอะไรมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ทดลองทำในสิ่งที่ชอบและมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วค่ะ ว่าแต่จบ EP นี้เราจะลองทำอะไรดีนะไว้นึกออกแล้วจะมาบอกทุกคนนะคะ
พี่โน่คะอันนี้ปูอัดมันต้อง เอามาต้มก่อนกินใช่ไหม
ใช่ครับผมครับต้องต้มก่อนกิน
แล้วในส่วนของเซตนี้ล่ะคะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
เอากุ้งไหม ในเซตนี้ใช่ไหมจะมี ปูอัด
อ๋อมีปูอัด
ปลาหมึกสด แล้วก็ไข่ กุ้ง ตอนนี้แล้วก็
ตับ
มีตับหมู ตับหมูครับ
อ๋อตับหมูเหรอคะ
ใช่แล้วก็จะเป็น
ทำไม
สามชั้น
อ่า
ครับผม
ในส่วนของผักล่ะคะ
ผักใช่ไหม ก็จะมีของผักผักที่ร้านใช่ไหมครับ
มีอะไรบ้าง
จะมีข้าวโพด
ข้าวโพด
แล้วก็ผักบุ้ง
อ๋อผักบุ้ง
กะหล่ำปี แล้วก็มีขึ้นฉ่ายเห็ดเข็มทอง แล้วก็มีวุ้นเส้น
อ๋อ มีวุ้นเส้น
ครับผม
ที่ซื้อวัตถุดิบจากที่ไหนเหรอคะพวกผักอะไรอย่างนี้
ถ้าเป็นผักเดี๋ยวจะซื้อที่ตลาดสดครับ
ตลาดสด
ใช่ครับซื้อที่ตลาดสด
อ๋อในส่วนของไข่ล่ะคะใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่คะ
ไข่นี่ของเราจะใช้ทางเป็นไข่ไก่ครับผม
อ๋อเป็นไข่ไก่
ใช่ครับผมเป็นไข่ไก่
อ๋อแล้วทำไมไม่เลือกใช้ไข่เป็ดล่ะคะ
ไข่ไก่มันจะอร่อยกว่าไข่เป็ด
อ๋อ
ครับผม
แต่หนูรู้สึกว่าไข่เป็ดมันจะออกแบบเข้มๆกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ มันเหลืองมากเกินไป
มันเหลืองไม่อร่อยแต่ว่ารสชาติเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
แล้วในอนาคตเนี่ยพี่โน่มีแนวโน้มที่จะต่อยอดธุรกิจตัวเองไหมคะ
แนวโน้มในอนาคตใช่ไหมครับ ข้างร้าน ก็คิดอยู่ว่าอยากจะต่อธุรกิจของตัวเองคือเหมือนกับว่าอยากเปิดสาขาอื่นเพิ่มด้วยแบบอันนี้ด้วยครับผมอยาก
ค่ะ ก็คือขยายสาขาใช่ไหม
ขยายสาขาเพิ่มแล้วก็อยากขายแบบแฟรนไชส์อย่างเงี้ยครับผม
แล้วอะไรคือความสำเร็จที่ทำให้พี่โน่มาอยู่จุดๆนี้หรอคะ
ขยันซื่อสัตย์อดทน
ค่ะ
ใช่ครับรักในงานบริการด้วยถ้าเป็นเหมือนเรา ทำมาแต่ตั้งแต่อายุ15-16 ปีแล้วก็เหมือนอยากทำให้มันดีแล้วก็อีกอย่างมันเป็นงานที่เราชอบด้วยเป็นงานบริการด้วย
ค่ะ มีความสุขใช่ไหมคะที่ทำ
ใช่ครับ มีความสุขที่แบบตอนได้คุยกับลูกค้านู่นนี่นั่นประมาณเนี้ย
ในช่วงวัยรุ่นก็คือทำงานตอนปิดเทอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับปิดเทอมก็ทำ
เริ่มรู้ตัวเมื่อไหร่คะว่าเราชอบทำงานบริการชอบทำงานแบบนี้อะค่ะ
ประมาณ20อายุ20ปี
อ๋ออายุ 20
อ๋ออายุ20 ก็คือเรียนจบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรียนจบแล้วก็มันอยากมีธุรกิจของเป็นของตัวเองด้วยประมาณเนี้ยครับ
พี่โน่คะก่อนที่จะเปิดธุรกิจนี้ได้ปรึกษาทางครอบครัวไหมคะ
ก่อนที่จะเปิดธุรกิจนี้นะครับก็ได้ปรึกษาทางครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ ญาติด้วย
ค่ะ
เขาว่าไงบ้างคะ
ก็เขาก็ยินดีด้วยเพราะว่าของเราก็ชอบ งานบริการอยู่แล้ว
ค่ะ
หนึ่งเราชอบงานบริการอยู่แล้วสอง มันก็จะเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีรายได้ เป็นอาชีพที่สุจริต สร้างรายได้ให้แก่ตัวเองไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ คือที่บ้านโอเคใช่ไหมคะ
ครับผมที่บ้านโอเคมากเลย
เขา support เราเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
พี่มีคำแนะนำอะไรไหมคะสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านหมูกระทะแต่ว่าทุนไม่พอทุนน้อยแล้วก็
อ๋อ สำหรับคนที่อยากเปิดร้านหมูกระทะแต่ว่าทุนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยังไม่ค่อยมีคน support อย่างเงี้ยก็ สามารถทำได้ครับผม
ทำได้
ทำได้ครับเหมือนเราเปิดอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สมมติว่าตั้งร้านว่าเออมีงบสมมติว่า100,000
อ๋อ 100,000
ถึงแต่เราไม่ถึงมีตังค์ไม่ถึงอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เปิดได้ทำไปเล็กๆน้อยๆไปก่อนอย่างเงี้ย
ก็คือเริ่มต้นจากเล็กๆแล้วค่อยไต่ไป
ค่อยขยายใช่ค่อยขยายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
พี่ล่ะคะในอนาคตคิดว่าจะเปิดร้านให้ใหญ่กว่านี้ไหมคะ
จะเปิดให้ร้านใหญ่กว่านี้ไหม ก็น่าสนใจอยู่นะ
มีแผนใช่ไหมคะ
มีแผนอยู่ครับ
แล้วเปิดรับพนักงานเพิ่มไหมคะ
มีแผนนะ ถ้ามีแผนจะเปิดร้านหรือขยายร้านเพิ่มขึ้นหรือว่าจะขยายสาขาเพิ่มขึ้น ก็มีแผนจะรับพนักงานเพิ่มขึ้นเหมือนกันครับผม
ค่ะในส่วนของน้ำจิ้มก็คือที่ทำเองใช่ไหมคะไม่มีคนทำให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นสูตรของร้านเองครับผม
อ๋อทำเอง ก็คือที่จ้างพนักงานมาก็คือช่วยเสิร์ฟช่วยเก็บช่วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นน้ำจิ้มหรือว่าทำหมักหมูอะไรเงี้ยของ
ทำเองใช่ไหมคะรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะท้อไหมคะกว่าจะได้สูตรตามที่เราต้องการ
ทานเองครับ แรกๆมันก็ท้ออยู่นะ
อ๋อ
ใช่ครับกว่าลูกค้าจะติดอะไรประมาณนี้มันก็ยากอยู่เพราะว่าเราทำอาหารให้คนกินเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำอาหารให้คนกินมันจะแบบเออบางคนก็
ไม่ชอบ
ชอบกินเค็มบ้างเปรี้ยวบ้าง
อ้อ ค่ะ
หวานบ้างเนี่ยประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ พี่คิดว่าทำรสชาติให้ถูกใจเราหรือว่าถูกใจลูกค้ามันสำคัญมากกว่าคะ
ส่วนมากถ้าทำให้ถูกใจนะถูกใจทางสูตรเราดีกว่า
อ๋อก็คือมันก็อาจจะมีบ้างที่เขาก็ชอบกินรสชาติเหมือนเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนแบบเรามีสูตรน้ำจิ้มอย่างเดียวของเราแล้วอย่างเดียวแล้วใช่ไหม ลูกค้าว่าไม่เผ็ดขอพริกกระเทียมเพิ่มหน่อยประมาณเนี้ยขอ
คือเราเพิ่มได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพิ่มได้ครับทางร้านเพิ่มให้ฟรีได้เลยครับ
อืมฟรี
ครับ
ตอนนี้ก็คือมีร้านหมูกระทะเปิดเยอะมากแล้วพี่ทำยังไงให้ลูกค้า ประทับใจกับร้านเราคะก็คือมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันดับแรก
ค่ะ
อาหาร
โอ้
อาหารสด
ต้องสดสะอาดทุกวันสดสะอาดทุกวัน แล้วก็ปริมาณอาหาร ในการขายหรือจำหน่ายของเราคือแบบให้มันแบบ
คุ้มใช่ไหม
ให้คุ้มให้คุ้มสำหรับลูกค้า ลูกค้าอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้
หนูว่าคุ้มนะคะแบบส่งถึงบ้านอย่างเงี้ยแถม
ครับผม
ส่งฟรีด้วยค่ะ
เตาตรงนี้ด้วยอะค่ะแถมมีผักมีนิด่
อ่าใช
นึงคือคุ้มมากแล้วอย่างเตาถ่านอะค่ะเราไม่ได้คิดค่าบริการใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อไม่คิด
มีให้ยืมฟรี
อ๋อมีให้ยืมฟรีแต่ว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงยืมไปแล้ว
ฟรี
อ๋อก็เหมือนแบบว่าลูกค้าโทรสั่ง
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
ส่งตรงนี้นะสมมติอาแยก 9-9หอพักอะไร
อ๋อ
แล้วก็ รับไปก็แล้วก็รับออเดอร์ไว้แล้วก็เขียนเบอร์โทรไว้ด้วยประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ ก็คือกินเสร็จแล้วพี่ก็จะไปเก็บมาใช่ไหมคะ
เก็บ
จะเก็บประมาณช่วงเช้าครับ
อ๋อช่วงเช้า
ก็คือเหมือนให้ลูกค้ากินให้เต็มที่ไปเลย
ให้ฟรีไปเลยใช่ไม่มีกำหนดเวลาใช้งานใช่ไหมอ๋อแล้วลูกค้าต้องล้างส่งคืนเราไหมคะหรือว่า
ใช่ครับผมครับ ไม่เลยเดี๋ยวทางร้านไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวมาล้างเอง
ทางอ๋อไม่ล้าง อ๋อเหนื่อยไหมคะเนี่ย
<laughs> ครับ เหนื่อยอยู่แต่ก็สู้
มีความสุขใช่ไหมคะ
คือมีความสุขใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วพี่พอใจแค่ไหนกับธุรกิจที่ทำตอนนี้คะ
พอใจมากมันเป็นธุรกิจแบบว่าตั้งใจตั้งแต่ทำมาเรียนจบมาแล้วก็ตั้งใจทำอย่างมากเลยครับผม
พอใจมาก เรียนจบ อ๋อก็คือพี่ชอบในอาชีพนี้แล้วก็รักใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
ท้ายนี้อยากให้พี่ฝากถึงคนที่กำลังมองหาแนวทางหรืออาชีพเพื่อสร้างรายได้หน่อยค่ะ
อาชีพนี้นะครับผมเป็นอาชีพที่สุจริต เป็นอาชีพที่หา ทำได้ง่ายๆลงทุนด้วยตัวเอง ขยันซื่อสัตย์อดทนประหยัด
ค่ะ
แน่นอนครับผม
ค่ะ อิ่มท้องและอิ่มใจมากเลยค่ะทุกคนที่ได้มาพูดคุยกับพี่โน่กับเรื่องราวที่สามารถบอกต่อกับ คนอื่นได้เยอะมากเลยค่ะเผื่อคนที่มีความท้าทายในตัวเองจากสิ่งใกล้ตัวนำมาเป็นเอกลักษณ์กับธุรกิจของตัวเองอย่างพี่โน่ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โน่เป็นอย่างมากนะคะที่มาเพิ่มพื้นที่แห่งการเรียนรู้และแนวทางการสร้างรายได้ขอขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้ได้แง่คิดดีๆและมุมมองดีๆจากพี่โน่หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวในวันนี้กับอีกไอเดียดีๆที่ Good Guide นำมาฝากค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเรื่องราวดีๆของเราเป็นประจำผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้พวกเราสองคนพี่โน่และทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตาม มารอดูว่าครั้งหน้าจะพาไปพบกับเรื่องราวดีๆที่ไหนแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ